วันนี้ไปเที่ยวไหนกันนะครับ เพื่อนต๊อบกับเพื่อนจิ๊ก เป็นดินทรายนะครับ ดินดินร่วนปนทรายนะครับ มันก็จะ ค่อนข้างที่แร่ธาตุจะ แตกต่างจากแถวจันทบุรีแถวระยองนะครับ แถว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันจนห้าสิบนาทีแล้วนะครับผม คอมเมนต์ต่อคอมเมนต์ก่อน ที่จะผ่านไปนะครับผม เพื่อเพิ่มกำลังใจให้กับผู้บ่าวบ้านนานะครับผม
จะส่องประกายลงมา ไม่มีวันดับลง
ถือว่าเป็นผลไม้ที่ ที่ ปลูกง่ายนะครับ แล้วก็ สามารถขายง่ายด้วยนะครับ ขายง่ายแล้วก็มีคนละเธอนะครับ ผมมีสองคน <laughs> มีสองคนนะครับ ผมที่เข้ามานะครับ ผม ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ไม่เข้ามาก็จะลง ไลฟ์แล้วนะครับผม
ไม่ ไม่บอกก็รู้ว่าเธอ
มีโบหารนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายครับพี่ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมแวะเวียนเข้ามาเวลากี่โมงครับพี่สุริยามีโบหารนะครับผม น้องเมย์ก็ให้กอดกอดเพื่อนรักนะครับผม จากพี่วัชรีนะครับตอนกอดเพื่อนต๊อปนะครับผม สวัสดีทุกๆท่านรอบห้อง ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับผมที่เข้ามารับชมกัน อุ่นหนาฝาคั่งนะครับผมวันนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ลงคลิปนะครับจะมีสองคนนี้คู่กันอยู่เสมอนะครับผม
ตาเถิดนาคนดี หลับลง ตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน
ไปไปหากันเกือบเกือบทุกๆวันนะครับผม อยู่ใกล้กันเหรอครับ
แล้วจะไป เพื่อวันหลัง จะมาใหม่ จึงมา
ครับขอบคุณมากๆนะครับที่ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ ค่อยเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่นะครับ มาถึงที่ห้องนะครับทุ่มหนึ่งนะครับ
เกะกะลูกตาเธอไปหน่อย ไม่ต้องมีปากเสียง
ค่อยให้ดาว <laughs> ก็ต้องบอกสวัสดีก่อนนะครับเพชรดีก็ สวัสดีหนูเมย์ สวัสดีค่ะเจ้าของห้องหนุ่มหล่อค่านะครับสวัสดีครับผมนะครับสวัสดี ค่ายจะเป็น ดินที่ปลูกทุเรียนโตช้ามากนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่การจัดการนะครับ เขาเป็นที่บ้าน หรือเพลงผมมีจำกัด <laughs> ผม เป็นอ่า เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผม
ช่วยกันผ่านพ้นวันพรุ่งนี้ เธอก็จะไปจากฉันเสมอ จากวันนี้จะมีเรา
สวยมากๆอ๋อแปลว่าสวยมากๆนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับละออ บิ๊กซีนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับดาวสิบดวงนะครับจากเพื่อนกิ๊กนะครับเอ้า เติมดาวได้
ไม่ต้องมีเงื่อนไข ซับซ้อนให้
มากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับปังๆสู้ไปเรื่อยๆจ้าน้องนายนะครับขอบคุณคุณยายดวงใจมากนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้วันนี้นะครับวัน ไฟดับนะครับผู้บ่าววนาก็ขอมอบเพลงสุดท้ายนะครับให้ทุกๆท่านเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับผม เพื่อนกิ๊กอัญลักษาไซก้านะครับก็ตอบเพื่อนตอบนะครับ มา เรามารับข้าว หอมที่ ไหว้สวยๆค่ะพี่สุริยามีบัวหารนะครับก็จากเพื่อนกิ๊กนะครับอัญลักษณ์เสก้านะครับผม
ฉัน ยัดเยียดให้เธอตลอดมาเลยดูกระทูกระตา เราเล่นนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
สองใบนะครับพี่สุริยานะครับผม สองใบ <laughs> เอาไปทำไมเยอะจัง เพื่อนเพื่อนกิ๊กบอกว่าขอการว่าวให้งงครับนะครับเราจะยกเราจะยกลุงขี้เมานะครับลุงขี้เมา ลุงขี้เมาผมก็ไม่มีเนื้อนะครับผม กินเองนะครับแต่ก่อนเคยปลูกอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับปลูกมาหลายไร่นะครับประมาณ สองไร่ประมาณสองสองคูณห้านะครับ กระโดดกอดได้ไหมนะครับผมพี่ กระโดดขอกระโดดกอดเพื่อนกิ๊กนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบใจจ้าพ่อมากนะครับชอบจ้าพ่อมากนะครับจากพี่ณัฐิชานะครับผมวันนี้ขึ้นไปไปหากันเกือบเกือบทุกๆวันนะครับผม อยู่ใกล้กันเหรอครับ
ตาเถิดนาคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคนแล้วจะไป เพื่อวันหลัง จะมาใหม่ จึงมา
จิบเบียร์บางๆนะครับผม ทักทายค่ะนะครับคุณยายดวงใจนะครับจาก ขนมเส้นยัง ตะมุตะมิอยู่ครับอ่าเปิดช่วงเพราะว่าไม่มีเนื้อผมก็ลองไม่ได้นะครับผม มันชื่อเพลงอะไรนะผมจำไม่ได้นะครับ
อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะ
ครับผมอย่างถ้าทำพริกหรือว่าปลูกผักขายนะครับเราต้องอ่าถ้าไม่มีพ่อค้าคนกลางมารับนะครับเราก็ต้องเอาไปขายที่เอง ขอบคุณหนึ่งดวงตานะครับที่รับชมแต่ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับเพราะว่า นึกว่าจะไม่มีคนเข้ามาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ยี่สิบสองนาทีแล้วนะครับว่าถ้าเกิดตัวของ อ่าเพื่อนๆด้วยนะครับผม การสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับการสร้างปฏิสัมพันธ์ก็
ตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญ
ทันนะครับของเขียนประนำพี่พัชรีบอกนะครับทักทายเพื่อนๆทุกคนรอบห้องจ้านะครับผมเพื่อนต๊อบก็บอก สวัสดีพี่ก่อนไหม
ตัวเป็นของเราใจของใคร